สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ โคเคคุณสุขค่ะ เจอกันตอนเช้านะคะเก้าโมง เก้าโมง เก้าโมงกว่าๆวันนี้วันที่แปดนะคะ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเหมือนจะรีบเหมือนจะเรียบร้อย เจอกันนะคะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คุณสุ เมื่อวานนี้คุณสุไม่ได้อัดวีโอนะคะมีเพื่อนเขาบอกว่า มีเพื่อนถามว่าคุณสุไม่สบายหรือเปล่าเห็นเงียบไป <laughs> คุณสุเงียบวันเดียวค่ะ <laughs> เงียบวันเดียวนะคะ ไม่ได้เงียบหลายวัน <laughs> คือไม่อัดวันเดียวพอดีคุณสุเร่งเร่งเร่งเสื้อตัวนี้ให้ลูกค้านะคะนะคะสุก็เลยถ้ามาอัดมันก็จะ คือเวลาก็จะไปไปกับจุดนั้นใช่ไหมคะสุเร่งเสื้อตัวไอ ตัวแขนกุดนะคะนะคะ ตัวแสน ตัวแสนกุดคุณสุทำไอ้ที่แขนเนี่ยค่ะ คุณสุเร่งตัวตัวตัวแขนนี่ให้ลูกค้า อันนี้คือไซส์ L นะคะไอ้ที่ตัวที่เสร็จ ก่อนหน้าที่สองวันที่แล้วคือไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ซึ่งส่งไปแล้วเนาะคงจะอยู่กับลูกค้าแล้ว ตัวนี้ก็คือตัว ตัว L นะคะ ตัว L ก็น่าจะอกประมาณ สามแปด สามเก้า อะไรเงี้ยนะ สามเก้า สี่สิบ อะไรเงี้ย สามแปด สามเก้า นะคะ น่าจะใส่พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เขาจะใส่สงกรานต์สุก็เลยต้องเร่ง เพราะว่าสุต้องส่งวันนี้ใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้เสร็จเมื่อวานนี้สุก็เลยต้องเริ่ม เริ่มตัวนี้นะคะ คือตัวสีขาวคือ คือเอาสองตัวก็คือจีบบัวกับสีขาวนะคะก็สุก็เสร็จแขนสองข้างแต่เหลือชั้น คือเหลือแต่คุณสุจะรีดก่อนเพราะว่าคุณสุดูแล้วถ้าถ้าทำเสร็จสองชั้นเลยแล้วก็ แล้วก็เวลาคือเวลาเราเอามารีดอ่ะคือมันรีดยากเลยค่ะก็คือคุณสุกับว่าคุณสุจะรีดก่อน คือคุณสุจะรีดก่อน รีดรีดชั้นแรกก่อนแล้วก็ทำชั้นสองก็จะง่ายแล้วเพราะคุณสุลองรีดเมื่อวานตัวนี้ก็โอ้ยากเหมือนกันนะคะยากเหมือนกันเนาะ แต่นี่คุณสุก็เลย น่าจะเสร็จเสร็จวันนี้นะคะเพราะว่าจะแพ็คประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวทำ ทำใช้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ก็ลูกค้าก็ ใจเย็นๆใจร่มๆ <laughs> ใจ ก็พยายามนะคะพยายามก็แทบจะไม่ทักเพื่อนทักเพื่อนทีก็คือ สี่ห้าโมงเย็นเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเหมือนเวลาเราจี้เข้ามาคือของก็ไม่ขาย <laughs> ของก็ไม่ขายนะคะขนาดนั้นแหละค่ะทำขนาดนั้นนะคะนะ โอเค ตอนนี้ก็มาพูดถึงต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนก็กำลังทำ ใช่แต่เดี๋ยวคอคงต้องเก็บใหม่นะคะคอคอต้องรื้อเก็บใหม่นะคะเดี๋ยวต้องทำใหม่นะคะดูแล้วคงไม่ผ่าน <laughs> คอไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวคอต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะ แล้วก็ชายนี่ก็กำลังจะเก็บนะคะก็ยาวประมาณทักยี่สิบสองนะคะนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะต่อแขนแล้วก็ทำชายให้ให้ ให้จบนะคะให้จบเป็นอย่างๆไป <laughs> นะคะของนงรักหรือไงคะนะคะนงรักแต่ที่จริงคือนงรักก็ต้องรอผ้าถุงอยู่ดีนะคะ วันนี้นะคะวันนี้คุณสุแต่งตัวให้หุ่นก็คือผ้าถุงลายอ่า แพรวาหรือว่าหรือหรือหรือลายเสือลายศาสตร์ลายเสือที่เขาเลือกกันนะคะแต่คุณสุเรียกแพรวานะคะตัวนี้คือฟ้าน้ำทะเลนะคะเป็นฟ้าน้ำทะเลก็คือเขาจะมีน้ำตาลมีดำแล้วก็เขาจะครึ้มๆลงมาหน่อยนะคะก็จะเหมาะกับตัวผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายอ่า ผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะโอเค ฝ้ายตัวนี้จะผสม จะสมผ้า จะผสม ผ้าฝ้ายลินินคือจะผสมมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เรียบหน่อยแต่หยับ <laughs> คือเรียบคือเรียบแต่หยับค่ะแต่ตัวนี้เขาจะผสมกับ เยื่อไผ่หรือ เขาจะยืดหยุ่นนิดหน่อยนุ่มๆซอฟๆนะคะนุ่มๆนุ่มๆฟ้าตัวนี้ก็จะฟ้าเย็นๆฟ้านมค่ะคือเขาเรียกฟ้านมนะคะเขาจะฟ้าเย็น เสื้อตัวนี้จะอกสี่หกนะคะ สี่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 ห้าสี่หกนะคะก็คือใส่ได้นะคะใส่ได้นะคะก็เหลือเยอะอยู่นะคะ ก็ตั้งแต่สี่สี่ สี่ห้า สี่หกนะคะคือตัวที่คุณสุใส่คุณสุใส่อกสามแปดนะคะ คุณสุใส่ใส่อกสามแปดนะคะตัวนี้คืออกสามแปดนะคะ จะใส่สบายเย็นก็คือสบายสบายนะคะ สบายสบายแล้วก็กระดุมหน้านะคะคอกลมนะคะแขนสามส่วนนะคะก็จะใส่สบายมากนะคะสำหรับสำหรับหน้าร้อนนะ คือก็เอาเสื้อสำหรับหน้าร้อนมาให้ คือหน้าร้อนก็คือเดือนเมษาแต่วันนี้แปลกมากคือ อากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นแล้วก็ลมแล้วก็หนาวหนาวนิดๆเมื่อเช้านะคะ ก็ไม่อยากตื่นนะคะเป็นอากาศเย็นๆเนาะ ถ้า ถ้าเราจะใส่เสื้อ แบบออกไทยๆก็คือก็ต้องเป็นพวกฝ้ายนะคะพวกงานฝ้ายทุกอย่างแต่นี้ฝ้ายแบบไหนที่มันใส่แล้วสบายนะคะคุณครูก็ ศึกษาแล้วก็ หามาแสวงหา แสวงหาที่เย็บที่ตัดนะคะตอนนี้คนเย็บน่ะ คนที่เย็บคือคนเดียว พอคนเดียวงานออเดอร์มามันก็จะเย็บไม่ทันนะคะคุณสุก็จะมีอย่างละตัวสองตัวอย่างละไซส์สองไซส์ก็คือจะไม่มีหลากหลายนะคะถึงถึงจะมีตังซื้อ ถึงมีตังซื้อก็ไม่มีของให้อะไรเงี้ย <laughs> นะคะเพราะว่าคนเย็บเขาก็เย็บไม่ไหวแล้วเนาะคนเดียวเขาก็ทำไปเรื่อยๆพอเสร็จไซส์ไหนเขาก็เอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะส่วนผ้าเนี่ยส่วนผ้าคือมันเยอะอยู่แล้วนะคะ คือมันจะมีไซส์หนึ่งคือไซส์สามสิบหกนะคะแต่คุณสุคุณสุใส่ไซส์สามสิบแปดก็จะลุ่มหลวมหน่อยสบายๆหน่อยนะคะถ้าถามว่าใส่สามสิบหกได้ไหมคือใส่สามสิบหกก็จะพอดีตัวใช่ไหมถ้าใส่สามสิบแปดก็จะลุ่มหลวมหน่อยตัวข้างตรงนี้นะคะเขาจะจำเข้ามา อันนี้คือคุณสุแกะกล่องมาใส่เลยนะคะ ใหม่แกะกล่องนะคะคือยังไม่นั่น ถ้างั้นก็เพื่อนก็เอาตัวนี้ขึ้นมานี่นะคะเลาะตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ ทำคล้ายๆตัวนี้ก็คือทำขึ้นมาสูงหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครมีจักรหรือว่าสอยมือได้นะคะ เราตัวนี้ขึ้นมาให้มันประมาณนี้นะคะแต่อันนี้คือทรงของเขาอันนี้คือแพทเทิร์นของเขาแบบของเขามันมาอย่างนี้นะคะถ้าคนไหนมีพุงนะคะก็แต่เขาก็แยกตรงนี้ให้เราแล้วนะคะพุงพูดถึงมันก็แยกสามแยกแล้วก็น่าจะ บานออกได้ระดับหนึ่งนะคะโอเค <laughs> พูดเร็วๆไปเร็ว พูดเร็วๆไปเร็วพอดีจะไปทำข้าวต้ม <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ มาดูว่ามันมีสีอะไรและไซส์อะไรนะคะตัวนี้ก็คือสีครีมนะคะ ถ้าใครจะรับสีครีมก็บอกว่าสีครีมคือคุณสุกำลังจะมีสีตัวหนึ่งเอามานะคะคนไหนที่ชอบธรรมชาติก็คือสีเปลือกไม้สีเปลือกไม้ก็คือสีเข้มกว่าสีครีมขึ้นมาหน่อยคล้ายๆสีสีสีเสื้อ สีเสื้อแขนกุดเห็นไหมคะอ่าคล้ายๆตัวนั้นเลยนะคะเป็นสีเปลือกไม้ก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะเดี๋ยวถ้าไงคุณสุก็จะเอามาให้คุณสุก็จะเอามาให้ชมนะคะคุณสุก็จะเอามาให้ชมว่าเป็น เป็นก็จะประมาณนี้นะคะสีเปลือกไม้ก็ประมาณนี้พี่แดง ก็จะประมาณประมาณนี้นะคะก็คือจะเข้มขึ้นมาเขาเรียกสีเปลือกไม้นะคะ แต่ถ้าแขนกุดก็คือตัวเราจะได้มาดีไซน์ใช่ไหมดีไซน์งานถักของเราเพิ่มขึ้นแต่พูดถึงว่าตัวนี้ดีไซน์ได้ไหมก็ดีไซน์ตรงแขนนี้ได้นะคะ แต่แต่เยอะเพราะว่าแขนเขายาวแล้วนะคะโอเคเพราะคุณสุทำแล้ว ถ้าทำยาวก็ไม่สวยนะคะก็ต้องทำเล็กๆนะคะกุนเล็กๆนะคะอ่าเดี๋ยวคุณสุก็จะทำให้ชมนะคะทำให้ชมพอขอให้ว่างก่อนนะคะ ขอให้ว่างก่อนเนาะ ไม่รู้จะว่างตอนไหนนะคะ ชีวิตก็ เนาะแค่แค่ถักนี้ก็หมดเวลานะตื่นขึ้นมาปุ๊บเก้าโมงทันทีสิบโมงทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคตอนนี้เราก็มาพูดถึงว่า คุณสุมีสีอะไรบ้างนะคะตัวนี้คืออก อ่าใส่สามห้า สามหก สามแปดอันนี้คืออกสามแปดนะคะเสื้อตัวนี้คือไซส์สามแปดนะคะเสื้อเสื้อแขนยาวสามส่วนนี้นะกระดุมหน้าเนี่ยนะคะคุณสุจะพูดถึงไซส์เลยนะคะแต่ถ้าเสื้อ แต่ถ้าเสื้อตัวนี้คุณสุจะพูดถึง S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เพราะว่าเขาติดมาอย่างนั้นถ้าเขาติดมางั้นคือเราก็ต้องพูดอย่างนั้นใช่ไหมคะโอเค สีขาวเพื่อนๆนะคะ สีขาวเพื่อนๆน่าจะเห็นคุณสุใส่อยู่แล้ว ถ้าขาวฝ้ายตัวนี้จะเป็นขาวโอโม่นะคะ จะเป็นขาวโอโม่นะคะ ตัวนี้ขาวนะคะ ตัวนี้ครีมนะคะ ตัวนี้ก็คืออกสามแปดนะคะ คุณสุขายในราคาสองร้อยแปด สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เว้นว่าไซส์ใหญ่สุดก็คือไซส์สี่แปดนะคะ สี่ อ่า อก อกประมาณ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ใส่ได้ก็คือไซส์ใหญ่ big คุณสุก็ขอ สองร้อย สองร้อยแปดสิบ แค่นั้นเอง ก็คือขอไซส์ ไซส์ที่โดดกว่าเพื่อนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาใหญ่จริงๆนะคะ โอเค ตัวนี้ก็คือ อ่า สีขาวโม่นะคะ สีขาวโม่นะคะ ที่มานะคะ อันนี้สีแดงนะคะ แต่เพื่อนต้องทักมาก่อนว่าคุณสุมีไซส์อะไรนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ แดงเขาคือแดงช้ำๆนะคะ น่าจะเป็นแดงเลือดนกก็คือ ก็คือเขาไม่ได้แดงสดนะคะ แดง แดงเขาก็สวยนะคะ นะคะ งานเขาสวยงานคืองานเย็บ เย็บคนเดียวงานละเอียดนะคะ ลังเข็มทุกอย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็ต่อคลิปสองว่าเมย์จะ จะให้ชมนะคะ ต่อคลิปสองเนาะ